สวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเอาหรี่กระจกลงหากเราต้องอยู่ในรถนะครับ อาจจะรอใครสักคนนะครับอยู่ในรถนะครับ เราจะเอากระจกลงได้ง่ายนะครับ โดยที่ อ่าไม่ต้องสตาร์ทเครื่องติดๆดับๆนะครับ เอาลงแบบนี้เนาะเอาขึ้นเอาลงแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นในรูปในในส่วนของกุญแจธรรมดาเนี่ยทุกคนมันก็จะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเบาะนะครับ เลื่อนเบาะตรงนี้นะครับ ไปมาได้เนาะ นี่ครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เบาะไฟฟ้าทำงานนะครับ แต่ในส่วนของกระจกนะครับ กระจกพับ เนี่ย กระจกพับนี่ก็ไม่ทำงานนะทุกคน เมื่อกี้ผมผมพับเข้าเนาะตอนจอดนะครับ อันนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ จะทำงานเฉพาะเบาะนะครับ ระบบแอร์อะไรต่างๆก็ไม่ทำงาน ถ้าเกิดเรามีแค่ กุญแจอยู่ในมือนะครับ เราต้อง ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเนาะ ทำยังไงดีโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องให้มันแบบ คือเราอยากเอาลงแค่นิดเดียวอ่ะ อยากทำอะไรที่เป็น เกี่ยวกับ คือน่าจะเป็นที่กระจกเนาะ เราอยากหรี่กระจกลงนิดนึงโดยที่ ไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้เนาะท่านที่รู้แล้วก็ ก็กดข้ามได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับเจ้า mux สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ นี่กุญแจอยู่ในมือเราแล้วอยู่ในอยู่กับตัวรถเราแล้วนะครับ เราก็แค่ กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ โดยที่ โดยที่เรา ไม่เท้าเราจะไม่แตะเบรกนะทุกคน อ่าสว่างขึ้นมาทันทีเลยเมื่อกี้ลืมลืมเปิดแฟลชนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ กดปึ้งลงไป อ่า มันยังไม่ขึ้นอะไร มันจะบอกว่า อ่า นี่แหละโหมด A C C อะไรของมัน แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งทุกคน ปึ้งเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ขึ้นมา แอร์ก็จะทำงานเพราะว่าเราเปิดออโต้ไว้นะครับ แล้วก็ปิดก่อน ถ้าเกิดว่า อ่า เราปิดแอร์ไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้เรามาดูที่กระจกนะครับ แล้วเอาขึ้นเอาลงได้เลย นะครับ นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เห็นไหม ขึ้นลงได้ตามปกติแล้วนะครับ ดูดูฝั่งนี้สิ เอาขึ้น อ่า เห็นไหมเอาลง โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะทุกคน ฝั่งนี้เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม ได้แล้ว อ่า เห็นไหม เอาขึ้นเอาลงได้ตาม ปกติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เราจะหรี่ไว้ขนาดไหนก็ได้นะครับ ถ้าหรี่ไว้เยอะๆก็อาจจะมีพวก แมลงหรือว่ามดเข้ามา หาเราได้ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นได้นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ก็มาแนะนำวิธีการใช้งานโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน ถ้าเกิดเราจะเลิกใช้ล่ะทำไง ไม่ต้องแตะเบรกเหมือนเดิมแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ตึ้งเข้าไป ทุกอย่างก็หายไปแล้วนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ A and N Channel ครับผม วันนี้ขอบขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย